สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดบวกประดุจแห่งแสงสว่างกับการอ่านไพ่ วันนี้ผู้อ่านจะมาเปิดไพ่ สำหรับชาว วันพุธท่านที่เกิดในวันพุธ นี่คือดวงการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ ของครึ่งปีหลัง 2567 นี้นะ ก็อาจจะมีคำแนะนำคำไกด์ไลน์หรือว่า ข้อความอะไร ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้นะ ชาววันพุธครึ่งปีหลัง จากวันนี้จนถึง สิ้นปี 2567 นี้นะ ผู้อ่านก็ จะใช้ไพ่3สำหรับนี้นะ เช่นเดิม ข้อความอาจจะมีตรงไม่ตรงบ้างกับใคร ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านโดยภาพรวมนะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะ ชาววันพุธจากวันนี้จนถึงสิ้นปี 2567 นี้ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ ไพ่นี้กระเด็นออกมาแล้ว การงาน การเงิน การงาน นับตั้งแต่ว่าคุณมาดูคลิปจนถึงสิ้นปีนะ ถ้าใครมีการรอคอยข่าวสารรอการติดต่อสื่อสารเนี่ย คุณจะได้รับข่าวนะ หรือว่าอาจจะมีข่าวอะไรมาเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ เกี่ยวกับเรื่อง การงาน โอ้โห The Sun มาเลยคุณ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ของคุณเนี่ย คือว่า ก็ใครที่รอมานาน คุณจะได้รับข่าวดีแน่นอน ไพ่ The Sun ออกมาเนี่ย ต้องเป็นข่าวอะไรดีๆนะ หรือเป็นข่าวที่คุณรอคอย หรือข่าวอะไรที่จะมาเซอร์ไพรส์ของคุณ เซอร์ไพรส์ให้กับคุณนะ หรือว่าบางคนบางท่านอาจจะมีการรอคอยไม่หวังและอะไรละ แต่ก็ มีโอกาสได้ข่าวดีเลยนะ The Sun คือว่า เดี๋ยวมาต่อกัน มาต่อ ข่าวดีของคุณ ชาววันพุธนะ คุณต้องมีอะไรที่ว่า คุณต้องมีความรอบคอบ เกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่การงาน สำหรับบางคนบางท่าน บางคนอาจจะมีการเซ็นสัญญา หรือว่า อาจจะมีการ ตัดสินใจอะไร เกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะ เดี๋ยวผู้อ่านเปิดไพ่ให้ก่อนนะ ก็เหมือนกับว่างาน คุณเป็นคนที่ชอบความท้าทายเหมือนกันนะชอบเสี่ยงเหมือนกันนะ สำหรับบางพลังงานเนี่ยถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของคุณนะ ไพ่บอกว่า อาจจะต้องมีความรอบคอบสักนิดนะเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเพราะ มันอาจจะมีบางอย่าง ที่มันผิดพลาดกันได้เนาะทุกคนมีความผิดพลาดอะไรกันได้ แต่ถ้าคุณใช้สติปัญญาของคุณนะ โดยเฉพาะคุณเป็นคนที่มีเซนส์ที่ ดีนะ เซนส์ที่ดี การตกลงการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณต้องใช้ความนิ่งเยอะๆแล้วทบทวนให้ดี คิดให้รอบคอบก่อนจะทำอะไรนะ เพราะว่ามันอาจจะมีการผิดพลาดอะไร บ้างนะแต่คุณเป็นคนที่ ใช่ชอบความท้าทายชอบเสี่ยงชอบลุยแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจนะแต่ ก็อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะ การเงินโอ้โห ถ้าใครมีการรอคอย เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารการงานหรือว่าการเงินเนี่ย เหรียญออกมาเลยนะ จะเกิดผลสำเร็จ นะ หรือบางคนอาจจะ ไปทำการกู้ยืมกับธนาคารกับอะไรก็ได้ก็มีโอกาสจะได้นะ หรือว่า เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานที่คุณรอคอยนะ มันจะต้องมีการเซ็นสัญญาหรือว่าข้อตกลงอะไรนี่แหละ นะ แต่คุณเป็นคนที่ แบบว่า มันจะต้องมีการรอบคอบสักหน่อยแต่อะไรๆเนี่ย เรื่องการงานมันอาจบางคนถ้าว่าอยู่กับ คุณทำงานอะไรก็แล้วแต่มันก็มีการผิดพลาดกันได้ที่ผู้อ่านบอกไป นะ แต่ความสำเร็จในเรื่องการเงิน จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็บางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะ มีโชคมีลาภ จะมาในทางใดก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าการเสี่ยงโชค ก็พลังงานมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่านแล้วแต่ บุญกรรมวาสนาบารมีแต่ละคนนะ แต่ก็มีเกณฑ์นะบางคนบางท่านมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ แต่ว่าอย่างว่าเนาะ ดูมองสถานะการเงินนี่ไม่ใช่เล็กๆนะต้อง หลักหมื่นขึ้นไปนะ หลักหมื่นขึ้นไปบางคนก็หลักแสนเลยเนี่ย จะไม่ว่าในช่องทางใดก็แล้วแต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงหรือว่าเกี่ยวกับเรื่อง ใน ก็เซ็นสัญญาถ้าไปขอกู้ยืมอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องใน การงานของคุณนะ แต่ถ้าเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ อย่า <laughs> ไม่ลำบากตัวเองนะ ไม่ลำบากตัวเองแล้วก็อย่าโลภมาก <laughs> อะไรแบบนี้ โอ้ยความ มั่งคั่งมั่นคงเห็นไหม บางคนบางท่านเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานคุณจะมีความ มั่นคงขึ้นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของคุณนะทำดีอยู่แล้ว ก็จะมีความมั่นคง เกิดขึ้นมากขึ้นในที่เป็นอยู่นะ ภายในช่วงครึ่งปีหลังเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คุณจะมี ตอนนี้มีอยู่แล้วก็จะมีมากขึ้น นะ บางคนก็มีมากเลยบางคนก็แล้วแต่ บางคนบางท่านนะ ก็มันมองแล้วมันจะมีมากขึ้นในเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ ก็มันแล้วแต่บางคนบางท่านนะคุณ หน้าที่การงานของแต่ละคนนะความสำเร็จของแต่ละคนก็อาจจะมีแตกต่างกันไปด้วยนะอย่างเช่นบางคนบางท่านอาจจะเป็นลูกน้องเขาอยู่ทำงานบริษัทเป็นลูกน้องเงินเดือนรายได้แต่คุณจะมีมากขึ้นกว่าเดิมคุณจะบางคนก็อาจจะมีเก็บมากขึ้นบางคนก็เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคุณก็จะมีมากขึ้นนะ หรือว่าจากที่ไม่มีก็จะมีมากขึ้นที่มีแล้วก็มี อีกนั่นแหละ ในเรื่องการเงินนี่เด่นนะโชคลาภโอ้โห การกรวดน้ำ สร้างบุญสร้างกุศลนะเป็นสิ่งที่จะช่วยเสริมดวงของ แต่ละคนแต่ละท่านนะ อันนี้พอแล้วนะ การงานการเงินก็ประมาณนี้ ก็คือ The Sun มานี่ ดีอะ เอ้า การงานการเงินผู้อ่านจะไปเร็วนะ คลิปก็ไม่ยาว เท่าไหร่นะ แต่ว่า อย่างที่บอกไปนะ การงานสำหรับบางคนบางท่านก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้ บอกไปหลายครั้งแล้วนะ คุณเป็นคนที่มี แก้ไขสถานการณ์เก่งอยู่แล้วล่ะนะ เป็นคนที่มีความฉลาด แต่ บางทีถ้าใจร้อนเกินไปทำอะไรเร็วทำอะไรนี่มันก็อาจผิดพลาดกันได้ใช่ไหม แต่คุณก็ต้องแก้ไขได้อยู่แล้ว เพราะว่า The Sun มานะ ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ ของคุณ โอ้ ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วเป็นคู่ที่แบบว่าพากันเจริญรุ่งเรืองนะเนี่ย นะ จะมีการเก็บเกี่ยวมากขึ้นเนี่ย แล้วก็เป็นคู่บางคนบางท่านเป็นคู่ที่แบบว่า อาจมีอะไรที่แบบว่าบางคนบางท่านอาจจะ ความคิดก็มันก็มี มันไม่เหมือนกันทุกอย่างทุกอย่างนะ มันไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันเข้ากันได้และสามารถนำพา กันไป พากันสร้างความเจริญนะ คนที่มีคู่ที่ดีแล้วนะ บางคนอาจจะบอกได้ว่าคู่ มีจิตวิญญาณที่แบบมีอะไร มันก็แตกต่างกันไปผู้อ่านอ่านโดยรวม บางคนก็แบบว่า มีอะไรแตกต่างกันมากเลย แต่สามารถ เข้ากันได้มาก แล้วช่วยกันสร้างช่วยกันทำนะ คำว่าช่วยกันสร้างช่วยกันทำ คุณกับ สามีหรือภรรยาคุณอาจจะมีความ แตกต่างกันหรือว่ามี ทาเลนต์มีสมรรถภาพมี อะไรที่แตกต่างกันเนาะความ แต่ว่า จะนำพากัน เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอะ ความจริงที่สุดนะไพ่ออกมายืนยันนะความจริงที่สุด สามารถเข้ากันได้ดีคู่ของคุณน่ะ ก้าวแรก ก็ <coughs> สำหรับบางคนบางท่านนะ ถ้ายังไม่ได้เจอนะ จนถึงสิ้นปีนี้บางคนบางท่าน ถ้าคนโสดอยู่ก็มีโอกาสจะได้พบเจอคนที่แบบว่า มี คนโสดนะที่จะเจอมีอะไรที่ว่าคล้ายๆกันนะ บางทีคุณชอบ เข้าวัดทำบุญนะยกตัวอย่าง คนที่คุณจะได้เจอก็มีอะไรอย่างหนึ่งละคล้ายๆคือคุณ ไม่อย่างก็สองอย่างสามอย่างละอะไรที่ว่ามันเข้ากันได้อะนะ เนี่ย คนมีคู่แน่นอนเลยอะไรๆเดอะซันขึ้นมาอะไรมันจะดีขึ้นนะ การจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านการเงินหรือว่าบางคนก็อาจจะมีการ ซื้อของอะไร เพื่อเป็นของขวัญเนาะ ให้กับ ตัวเองคุณและเขาล่ะ นะอาจจะมีการซื้ออสังหาเพิ่มขึ้นซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเองหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านการเงินที่ดีขึ้นนะคนที่มีคู่ นะ แต่ก็แบบว่าคุณสองคนก็ต้องใช้ความอดทนความเหนื่อย ไปด้วยกันเช่นกันนะ บางคนบางคู่ชาววันพุธที่ผู้อ่านพูดถึงถ้าเกิดอะไรดีไปหมดทุกอย่างเนี่ยแต่ถ้าสำหรับชาววันพุธที่ คุณกับคู่ไม่เลาะๆแหละๆคือว่าไม่มี ความคิดที่จะมีความก้าวหน้ามันก็อยู่อย่างนั้นละคุณนะนี่พูดถึงว่าใครที่มีการลงมือทำมีความ ที่อยากจะพัฒนาหรือมีความก้าวหน้าเนี่ย มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปได้ ในทางที่ดีขึ้นมากเลยนะเกี่ยวกับการเงิน นะ แต่มันก็ต้องอดทนหน่อย ชาวโสดก็บอกไปแล้วนะ คือชาววันพุธนะถ้าใครที่อยู่กับคู่ที่ดีแล้วนะถ้าคุณคิดว่า นี่แหละ คนของฉัน นะ เนี่ยความเจริญรุ่งเรือง มันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะ คุณกับคู่ของคุณจะมีความเจริญยิ่งขึ้นไปบอก หลายครั้งนะผู้อ่านก็ ประมาณนี้นะ แต่ชาวโสดนะก็ บอกว่าอาจจะมี โอกาสนะ มีโอกาสนะ แต่ถ้าใครบางคนก็ ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ได้ ฉันอยู่ตัวคนเดียวฉันก็อยู่ได้ ก็ มันก็อยู่ที่ตัวคุณนะ ชาววันพุธก็มีประมาณนี้ค่ะ 15 นาที ต่อไป คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณชาววันพุธ คำแนะนำภายในครึ่งปีหลัง 2567 นี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณนะ หมายเลข 4 The Emperor Organization and Logic Structure and Discipline Leadership ก็อย่างที่ว่า ต้องให้มีความรอบคอบ วางแผน จัดการอะไรให้ดีนะ ทุกอย่างมันก็จะดีละ คุณเป็นเหมือน The Emperor คุณสามารถจัดการได้ดีอยู่แล้ว แต่บางครั้งอย่างที่บอกไปมันอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะ ในเรื่องหน้าที่การงาน การวางแผน อะไร เนี่ยออกมาย้ำนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก Piece of water, a new person enter your life, a relationship begins, a new phase. ถ้าผู้อ่านผ่านผิดนะ High tense เหรอ Physics ability อ่านผิดก็ขออภัยนะ ชาวโสดนะ ชาวโสด ก็อย่างว่าคุณก็มีโอกาสนะ จะได้เริ่มต้นอะไร ถ้ามีใครแบบ มารักมาชอบหรือ อะไรในสิ้นปีนี้นะ ก็เห็นไหมไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่า a new person enter your life อาจจะมีใครบางคนเข้ามานะ มาสายสัมพันธ์นะ อาจจะมีการเริ่มต้นแหละ อาจจะมีการเริ่มต้น คนบางคนบางท่านก็เคยผ่านอดีตมานะ ผ่านความรัก ความสัมพันธ์มา แต่นี่คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่กับใครบางคน แต่ก็อย่างที่บอกไป มันอยู่ที่ตัวคุณนะ ก็ประมาณนี้นะ ชาววันพุธ ดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ภายในครึ่งปีหลัง นี่ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกๆประการ บุญรักษาทุกๆท่าน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ